เซาเบอร์ รดน้ำต้นไม้แล้วก็ล้างพื้นนิดนึงเสร็จแล้วจ้าทุกคนจ้า โอเคจ้าเก็บภาพให้ดูนิดนึงพระจันทร์ ใกล้วันลอยกระทงแล้วทุกคนเห็นไหมเดือนกับดาวนะจ๊ะอยู่ใกล้ๆกันเห็นไหม บรรยากาศ ตอน ทุ่มครึ่งจ้าที่บ้านนิบาน่านะจ๊ะทุกคน โอเคถ่ายให้ดูคลิปสั้นๆเดี๋ยวไปรับคุณลุงก่อนนะจ๊ะ โอ้คุณลุงก็ รออยู่ที่ ใกล้ๆนี่นะจ๊ะทุกคนให้แกไป นั่งคุยกับเพื่อนๆดื่มเบียร์อะไรรอนะคะดิฉันก็มา รดน้ำสวนนิดนึงโอ้โหทุกคนจ้าบรรยากาศนี่คือค่ำคืนที่หมู่บ้านนิบาน่านะจ๊ะบ้านของดิฉันเองจ้าทุกคน มาล้างพื้นนิดนึงนะคะเพื่อนๆจ๋า น้ำประปาก็ไหลปกติแล้วนะจ๊ะตอนนี้ ได้เหงื่อแล้วทุกคนกลับบ้านได้นะจ๊ะทุกคน โอเคเราก็จะไปที่โชคชัยเหมือนเดิมนะจ๊ะเดี๋ยวไปรับคุณลุงทุกคนปิดไฟ ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ในบ้านก็คุณลูกเขาอยู่นะทุกคนแต่ว่าเขาทำสวนอะไรไม่เป็นนะจ๊ะทุกคน ดิฉันก็มาดูนิดนึงนะคะเพราะว่าโอ้โหต้นไม้ดิฉัน สภาพพี่น้องจ้าดูใบแห้งหมดเลยจ้าทุกคนโอ้โหเป็นห่วงต้นไม้นะจ๊ะ โอเคจ้าพี่น้องจ้า ไปก่อนจ้าโอ้โหเพิ่งเสร็จนะจ๊ะเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปรับคุณลุงก่อนจ้าบ๊ายบายพบกันใหม่ทุกคน นี่จ้ามารดน้ำก็เก็บยอดมะกอกไว้ด้วยนะจ๊ะเห็นไหมยอดมะกอกงามงามนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ โอเคไปจ้าทุกคนเดี๋ยวปิดไฟก่อนนะ โอเคทุกคน ไปจ้า ไปจ้า เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้าโอ้โห ฉันก็เป็นห่วงเออสวนนะจ๊ะ <laughs> ทุกคน โอ้โห ลมแรงแล้วแบบว่าต้นไม้ก็แห้งนะจ๊ะทุกคนจ้า ทุกคนค่ำคืนดิฉันก็ปิด อะไรเรียบร้อยตรงนู้นแล้วนะจ๊ะคุณตาคุณยายลูกกลับก่อนนะจ๊ะ ท่านตาท่านยายอยู่นี่นะจ๊ะทุกคนเฝ้าบ้านให้เราเนาะ บรรยากาศยามค่ำคืนดิฉันก็ปิดไฟรั้วไว้เลยนะจ๊ะทุกคน ค่ะ วันนี้ก็ รดน้ำเสร็จแล้วก็ นี่นะจ๊ะดิฉันก็เอาต้นกล้วยนี้ลงไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนเดี๋ยวให้คนสวนเข้ามาตัดออกให้นะคะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่นะคะทุกคนเห็นไหมเพื่อนบ้านมาอยู่เนาะเราก็เกรงใจเขานะคะ กล้วยเราก็ไปที่ฝั่งโน้นเยอะนะคะดิฉันก็พยายามเอาออกเนี่ยทุกคนเห็นไหมยังมีต้นนั้นอีกนะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวต้องให้ช่าง คนสวนเอาออกนะคะเพราะว่ามันไปเยอะมากนะคะทุกคน โอเคจ้าพี่น้องไป กุญแจรถเราอยู่ที่ไหนจ้าอยู่ในกระเป๋า โอเค ไปกลับบ้านโชคชัยกันจ้าไปรับคุณลุงจ้า บรรยากาศก็จะเงียบแบบนี้นะจ้าทุกคนเงียบมาก ขึ้นเนินมาก็จะเป็นร้านที่คุณลุงมานั่งกับเพื่อนนะจ๊ะทุกคน ข้างหน้าของเรานี่นะคะธรรมดาแกจะขับมอไซค์มานะจ๊ะเพื่อน Bisschen hier, okay. รอคุณลุงแป๊บหนึ่งนะต้นไป รอคุณลุงนะจ๊ะ โอ้ยงานเสร็จค่ำเลยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูวิวตรงนี้นะคะเพื่อนๆลงมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายวิวตรงนี้ให้เพื่อนได้ดูนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ข้างนอกนี่มองลงไปเป็นหมู่บ้านนิบาน่านะทุกคนจ๋าคนเห็นไหมนู่นมองไปนะเป็นวิวนะจ๊ะ เป็นอ่ะมองเห็นหมู่บ้านเพราะว่าตรงนี้แต่ก่อนเป็นป่ายูคาลิปตัสนะคะ เห็นไหมโอ้โหตอนนี้เอาออกไปแล้วนะจะเห็นแบบว่าวิวนู่นจ้ะตรงไฟข้างล่างนั้นเป็นไฟทางเข้าหมู่บ้านของเรานะจ๊ะ ตรงนี้นะจ๊ะทุกคนเห็นไหม ไฟที่มองเห็นสว่างสว่างนะก็เป็นแบบ หมู่บ้านที่จะเอ่อของเรานะจ๊ะหมู่บ้านนิบาน่านะทุกคนเห็นไหม
Da ist sie.
Und?
Ach, hier stinky.
Lange gewartet?
Nee.
Gut. So.
Heute muss noch ein Bier mitnehmen, kein Geld. Ja, ja.
Say hi. Say hi. <laughs> Okay.